ใช่ว่าหนุ่มสาวหรือวัยรุ่นนะครับจะเล่นอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะครับคนแก่ก็เล่นอินเทอร์เน็ตในยุคปัจจุบันเช่นกันนะครับเขาก็ต้อง ติดต่อเพื่อนๆนะครับวัยเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับและแน่นอนละครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงโปรที่เหมาะสมกับคนแก่ในยุคปัจจุบันนะครับในยุคปัจจุบันนะ ย้ำในยุคปัจจุบันนะครับ
คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
อันดับแรกเลยนะครับเรารู้อยู่แล้วแหละว่าคนแก่เนี่ยคนที่มีอายุหน่อยนะครับเขาจะไม่ค่อยได้เล่นอะไรมากมายเลยนะครับเขาก็จะเล่นแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นนะครับที่หลักๆเลยก็คือ Facebook เขาก็จะไปเสพข่าวเอาไปดู ไลฟ์สด ทีวีข่าวอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ LINE เอาไว้สวัสดีวันจันทร์วันอังคารวันพุธอะไรอย่างนี้นะส่งสติกเกอร์ส่งแชทหาเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เสพข้อมูลทาง LINE นิดๆหน่อยๆแล้วก็TikTok ในยุคปัจจุบันคนแก่ก็เสพเช่นกันนะครับแล้วก็ชอบมากๆเลยบางทีเนี่ยก็อาจจะอัพวิดีโอทาง TikTok ไปเลยแล้วเต้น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 อะไรอย่างเงี้ยก็ชอบเขานะครับเต้นกับลูกกับหลานอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ YouTube เลยก็ขาดไม่ได้เช่นกันนะครับสำหรับคนแก่เพราะว่าบางทีเนี่ย YouTube ก็จะมีช่องทางการฟังธรรมะ ไปมีบทสวดมีอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ดูข้อมูลดูข่าวอะไร ต่างๆนานานะครับและผมจะแนะนำต่อไปนี้ก็คืออยากให้ทุกๆคนนะครับที่จะสมัครเน็ตให้คนแก่เนี่ยให้เอามือถือคนแก่มานะครับ สมมตินะพ่อเอามือถือมานี่เอามือถือมานะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นซิมเรียนที่บ้านครับดอกจัน935ดอกจัน35สี่เหลี่ยมกดเลยนะครับกดเปลี่ยน เพราะอะไรถึงเปลี่ยนมาใช้เป็นซิมเรียนที่บ้านครับก็เพราะ เวลาเราเปลี่ยนโปรตัวนี้นะครับแพ็กเกจซิมเรียนที่บ้านเนี่ยมันก็จะแถมอย่างที่พูดไปครับมันจะแถม Facebook แถม Line แถม TikTok แถม JOOX นะครับแถม Twitter แถม Messenger แล้วก็ IG แต่หลักๆนั้นก็คือ Face Line แล้วก็ TikTok นะครับ3อย่างเนี้ยเขาเล่นแน่นอนแต่อย่างอื่นก็ถูไถไปนะครับถ้าเขาต้องการก็ไอแอปพลิเคชันเหล่านี้แหละครับเขาจะให้เล่นฟรีเมื่อเราเติมเงินเข้าซิมนะครับก็คือเปลี่ยนก่อนนะเปลี่ยนก่อนพอเปลี่ยนไปแล้วแล้วค่อยเติมเงินเข้าซิมครับเติมเงินไป100 บาท 100 บาทครับก็จะได้ ของฟรีต่างๆนานาพวกนี้มาเลยนะครับ Wi-Fi ฟรีแล้วก็มีเน็ตแบบเต็ม speed แถมมาด้วย1 กิกะไบต์นะครับ แล้วก็มี ROV ฟรีด้วยแต่ว่า ROV ตัดทิ้งไปเพราะว่าคนแก่เขาไม่เล่นอยู่แล้วนะครับแต่เขาก็ให้มาฟรีๆนั่นเองเสร็จแล้วนะครับเราก็สมัครแพ็กเกจตัวนี้ให้คนแก่ได้เลยนะครับ ก็คือแพ็กเกจ4เมกะบิตนะครับ30 กิก100 บาทก็คือเงินที่เราเติมเข้าไปนั่นแหละเพื่อเอาของฟรีมานั่นแหละ Facebook ฟรี Line ฟรี TikTok ฟรีนั่นแหละเอาเงินตรงนี้แหละที่เติมเข้าไปแล้วสมัครแพ็กเกจตัวนี้นะครับ100เดียวอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็จะจ่ายแค่100เดียวต่อเดือนเท่านั้น และแพ็กเกจนี้มันจะต่ออายุอัตโนมัติทุกๆเดือนเลยนะครับเดือนหน้าเราก็เติมไป100 บาท อ่ะเราก็ได้ของฟรี Facebook มาอีกนะครับ LINE TikTok มาอีกแล้วก็สมัครแล้วก็มันก็จะต่อโปรนี้เป็นอัตโนมัติ100 บาทครับ ไอ้30 กิกเนี่ยก็เอาไว้ให้คนแก่เนี่ยนะครับค้นหาข้อมูลแล้วก็ดู YouTube นั่นเองนะครับ YouTube เนี่ยผมแนะนำนะครับให้เอาเครื่องของเขามาแล้วเราก็เปิด YouTube เปิดการตั้งค่าเอาไว้เลยทุกๆคนเปิดการตั้งค่า ความละเอียดของวิดีโอให้เป็นคุณภาพต่ำเข้าไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็แล้วกันนะครับ คือเราสมัครเน็ตอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็เข้าไปที่แอป YouTube ได้เลยนะครับจิ้มไปได้เลยนะ พอจิ้มเข้ามาเสร็จแล้วนะครับก็ให้มาที่ข้างล่างเห็นไหมครับคุณเขาจะเขียนว่าคุณนะครับมาที่ข้างล่างเลยก็จิ้มไปได้เลยนะครับพอจิ้มมาแล้วปั๊บ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับก็ไปที่ฟันเฟืองนะครับเห็นฟันเฟืองไหมขวาบนสุดเลยครับฟันเฟืองก็จิ้มไปได้เลยครับพอจิ้มเข้ามาแล้วปุ๊บก็จะมีคำว่า ค่ากำหนดคุณภาพวิดีโอครับเห็นไหมก็จิ้มไปได้เลยครับปึ๊บนี่ครับก็จะเจอ คำแนะนำต่างๆนะครับอัตโนมัตินี่แนะนำคุณภาพ สูงขึ้นนะครับแล้วก็การประหยัดอินเทอร์เน็ตตรงนี้แหละครับที่สำคัญก็คือการประหยัดอินเทอร์เน็ตเราจิ้มไปได้เลยครับอันนี้ผมจิ้มเอาไว้อยู่แล้วนะเพื่อเป็นการบอกแล้วก็เป็นการ ให้ทุกคนได้เห็นภาพกันครับจิ้มปุ่มนี้นะครับแล้วก็กลับไปได้เลยครับไม่มีอะไรแล้วก็แค่นั้นเองครับ ทำไมถึงตั้งแบบนี้นะครับก็เพราะว่า จำนวน30 กิกนะครับถ้าดูวิดีโอทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยเราใช้โหมดประหยัดอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็จะช่วยให้30 กิกนะครับอยู่ยาวนานเป็นเดือนเลยทุกคนเพราะว่าอินเทอร์เน็ตวิดีโอทาง YouTube เนี่ยมันก็จะไม่วิ่งปูดปาร์ตนะ เพราะว่า4เมกะบิตเนี่ยมันจะวิ่งได้ 720p กันเลยนะ YouTube มันก็จะไม่กิน Data นั่นเองนะครับแล้วก็30 กิกเนี่ยก็จะใช้ยาวมากจนจบเดือนกันเลยทีเดียวนะถ้าเกิดว่าเขาชอบเสพ YouTube บ่อยๆนะครับวิธีนี้ผมลองแล้วนะครับแล้วก็อยู่ได้เป็นเดือนจริงๆเพราะว่าทำยังไงมันก็ไม่ขึ้นไป720แน่นอนครับมันก็จะอยู่แค่360ถึง480แต่โดยเฉลี่ยแล้วมันจะอยู่แค่360ครับเพราะคนแก่เนี่ยเขาไม่นิยมภาพชัด เขาไม่นิยมความคมชัดอะไรครับแต่ขอให้ดูได้ขอให้ดูได้นั่นเองคนแก่เขาก็จะเป็นอย่างนั้นนั่นเองนะครับฉะนั้นโปร100เดียว30 กิกเนี่ยจึงเหมาะมากๆนะครับในยุคปัจจุบันที่จะสมัครให้คนแก่ใช้นั่นเองนะครับหรือคุณผู้ชมจะเอาไป adapt การใช้งานก็สุดแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าใครเปลี่ยนมาเป็นซิมเรียนที่บ้านเนี่ย มันจะมีสิทธิพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือสามารถสมัครอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัด ไม่ลด speed ได้ด้วยนะครับ มันจะมีอยู่ 2 แพ็กเกจที่สามารถสมัครด้วยซิมเรียนที่บ้านเท่านั้นนะครับ ต้องเป็นซิมเรียนที่บ้านเท่านั้นนะซิมอื่นสมัครไม่ได้นะครับ นั่นก็คือความเร็ว 2 เมกะบิตครับ ตัวนี้มันจะได้ไม่อั้นกันเลยทีเดียวนะครับ ราคา 20 บาทใช้งานได้ 1 วันนะครับกดดอกจัน 900 ดอกจัน 8163 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับก็คือ 7 วันราคา 59 บาท กดดอกจัน 900 ดอกจัน 8164 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ2โปรนี้ไม่รวมภาษีนะครับ มีค่าภาษีด้วยนะ ก็เติมเงินเผื่อๆเอาไว้ แล้วก็ save เก็บเอาไว้เลยนะครับ เพราะว่าสักวันหนึ่งอาจจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ใช้ซิมเรียนที่บ้านนะครับ แต่ว่าความไวอ่ะมันวิ่งแค่2เมกนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือมันไม่อั้นโอ้ไม่อั้นไม่จำกัดเลยนะครับ ในกรณีที่ว่าเอ้ย มันใช้เยอะเกินไปละเกิน 30 กิกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ นั่นแหละก็จัดแบบไม่อั้นไปสัก 7 วันเพิ่มเติมไปก็แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้เกินนั่นเอง แต่อย่างไรก็ดีครับ <laughs> ผมมั่นใจเลยคนเฒ่าคนแก่เขาไม่เล่นอะไรเยอะแยะขนาดนั้นหรอกครับ ก็ เอาที่ผมบอกไปนะครับ ตั้งค่า YouTube ให้ความละเอียดต่ำเอาไว้ แล้วก็ ใช้ซิมเรียนที่บ้านเนี่ยมันได้เฟซได้ฟรีอะไรฟรีทุกอย่างฟรีหมดครับ ยังไง 30 กิกต่อเดือนเนี่ยมันก็เพียงพอนั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาไม่ต้องการเสพอะไรหนังเขาก็ไม่ดูนะซีรีส์เขาก็ไม่เสพอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเสพแค่โซเชียลเล็กๆน้อยๆครับกับ LINE สวัสดีวันจันทร์วันอังคารแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ TikTok ในยุคปัจจุบัน กับ YouTube แค่นั้นเองนะครับและเนี่ยแหละก็คือ การแนะนำนะครับว่าการสมัคร ใช้งานให้คนแก่เนี่ยต้องเป็นวิธีแบบนี้ดีที่สุดครับร้อยเดียวประหยัดประหยัดนั่นเองแล้ว ค่าโทรเนี่ย ซิมตัวนี้มันก็ถูกมากๆครับ เพราะว่า มันโทรหา เครือข่ายเดียวกันเนี่ยนาทีละ10 สตางค์เท่านั้นเองครับนาทีนะนาทีละ10 สตางค์โอ้เยอะมากนะเท่ากับโทรยาวๆเลย10 นาที1 บาทอีก10 นาที1 บาทเองครับมันถูกมากแล้วก็โทรไปเครือข่ายอื่นก็นาทีละบาทนะครับ ซิมตัวนี้ค่อนข้างจะ work ที่สุดแล้วในบรรดา ทุกๆซิมนะณตอนนี้นะครับถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยมันก็จะ ของแถมมันเยอะอะครับของแถมมันเยอะสุดแล้วนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับ คนแก่ที่สุดในเวลานี้นะครับหรือคุณผู้ชมจะเอาไป adapt ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะเอาไปดัดแปลงให้มันเข้ากับตัวเราอย่างไรหรือไม่สนใจก็สุดแล้วแต่เลยนะครับแล้วก็ทุกวันนี้นะครับมันมีอินเทอร์เน็ตที่ออกมาใหม่2ตัวนั่นก็คือความเร็ว8เมกะบิตครับราคา 32 บาทใช้ได้ 1 วันนะครับ กับ 7 วัน 180 บาท อันนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตที่ออกมาใหม่ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มันเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลด speed นะทุกคนก็ save เก็บเอาไว้เผื่อสักวันอาจจะมีประโยชน์นะครับ ก็กดดอกจัน 900 ดอกจัน 3888 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับสำหรับ 1 วัน 8 เมก 32 บาทนะครับ ราคายังไม่รวมภาษีนะ อีกตัวหนึ่งคือ 7 วันครับ 180 บาท ดอกจัน 900 ดอกจัน 8882 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกครับ อันนี้ 7 วัน 180 ก็แล้วแต่ว่าทุกๆคนจะใช้งานหรือไม่ใช้ก็สุดแล้วแต่ save เก็บเอาไว้ก็จะมีประโยชน์ครับ สักวันหนึ่งอาจได้ใช้งานมันก็แล้วกันนะครับ และนี่ก็คือการ พูดคุยครับ แนะนำกันนะว่าคนแก่ควรจะใช้โปรอะไรดี และก็วิธีสมัครมันเป็นอย่างไรก็แบบนี้แหละครับ